พี่น้องคะพี่น้องคะทำงานอยู่ที่ไทย มีแต่ได้กับได้ค่ะทุกคนค่ะมีแต่ได้กับได้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแพรวาต้องขออวดรวยค่ะขออวดรวยหนึ่งวันแล้วก็ขออวดขอชื่นชมในการที่ แพรวาได้มีโอกาสดีๆนะพี่น้องค่ะได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยนะคะทุกคนค่ะนี่เลยเห็นไหมคะความขยันความขยันความอดทนความที่ไม่เกียจค้านความซื่อสัตย์สุจริตความขยันหมั่นเพียรบอกเลยว่าคุณไม่สูญเปล่าที่คุณจะมาทำงานในประเทศไทยพี่น้องค่ะคนอื่นจะพูดจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะแต่แพรวาบอกเลยว่าประเทศไทยและคนไทยคือบุคคลที่มี พระคุณนะคะพี่น้องคะกับแพรวาหลายขนาดพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อจ้าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมมาฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าพี่ๆคะเป็นหยังแพรวาคือให้พี่น้องเบิ่งเงินนะคะ นี่เลยค่ะนี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบค่ะสิบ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  ต้องขออนุญาตด้วยจ้ะ หลังจากที่แพรว่าได้อ่ะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าช่วงนี้หันแพรว่าบ่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะคะบ่ได้ค่อยอัปเดตเรื่องราวต่างๆเพราะว่า คือแพรว่ากับเมื่อยนะทุกคนเมื่อยกับงานประจำเนาะเพราะว่าช่วงนี้หันเจ้านายนะทุกคนนะคะ ต้องดีใจกับเจ้านายมากๆเลย <coughs> ถามว่าแพรว่าเมื่อยบ่คะแพรว่ากับเมื่อยนะทุกคนแต่คนที่เมื่อยกว่าแพรว่าก็คือเจ้านายของแพรว่านะคะเพราะว่าเจ้านายแพรว่านี่แฮ่งเฮ็ดงานหนักกว่าแพรว่านะจริงอยู่ว่าแพรว่าก็เฮ็ดงานหนักเหมือนกันเนาะแพรว่าเฮ็ดในบ้านนะทุกคนต้องทำความสะอาดบ้านโน่นนี่นั่นดูแลบ้านนะทุกคนก็เหนื่อยแต่ว่า สิ่งที่เฮาเหนื่อยเฮาก็ได้มองเห็นว่าเพื่อนผู้เป็นเจ้านายนะทุกคนก่อนกว่าเพื่อนจะมีเงินเดือนนะมาจ่ายให้แพรว่านี่เพิ่นก็เมื่อยนะทุกคนเพิ่นก็ออกไปเฮ็ด ออกจากบ้านเนาะทุกวันทุกมื้อทุกวันเลยนะทุกคนเพื่อไปทำงานเพื่อไปหาเงินเพื่อไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นต่างๆนานาทุกคนเพื่อไปตามหาของให้กับลูกน้องลูกน้องต้องการอะไรแบบไหนก็ต้องไปหาเพื่อที่จะให้ลูกน้องอ่ะ ได้มีแบบ อ่างานเหตุงานการที่ดีและมีเงินมีรายได้พิเศษนะคะอันนี้คือ เงินที่แพรวาถือนะทุกคนก็คือเป็นรายได้พิเศษเนาะ ที่เจ้านายหันมอบให้แพรวานะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้แพรวาก็ได้เฮ็ดงานแบบว่าเออเกินหน้าที่บอกง่ายๆซะก็คือเกินหน้าที่ยังไงก็คืออย่างเช่นเนาะ เจ้านายก็เปิดร้านนะทุกคนขายพวกชานม ชานมชีสชานมผลไม้อะไรต่างๆ น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ชีสนะทุกคน ก็เลยเป็นช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเปิดหลายสาขานะคะ เปิดจากที่มีหนึ่งสาขาก็เพิ่มมาเป็นสอง สาม สี่ ปัจจุบันนี้ก็คือมีสี่แล้วทุกคนมีสี่สาขาก็เลยจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย ก็ สาธุนะคะอนุ สาธุค่ะ ขอให้เจ้านายเฮงๆปังๆนะทุกคนก็คือเป็นส่วนดีเนาะถามว่าเราเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะทุกคน เพราะว่าการที่คือคนไทยเขาจะยึดหลักว่าการที่เรามีงาน เราคือต้องมีเงิน นี่แหละค่ะทุกคนก็ไม่แตกต่างกับ คือแพรวาทำงานเนาะแพรวาทำงานเยอะ แพรวาก็จะได้ค่าแรงมาเพิ่ม อย่างเช่นนะคะ เหมือนที่แพรวาได้หยุดวันอาทิตย์เนาะถ้าหากว่าแพรวาขยันก็จะมีเจ้านายนะคะ ทุกคนรวมรวมทั้งเจ้านายอยากให้ไปช่วยงาน รวมทั้งคนในหมู่บ้านนะทุกคนที่แพรวาทำงานอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เพนคุณพี่เกมนะคะ ก็ให้โอกาสแพรวาได้แพรวาไปทำงานพิเศษ ไปช่วยทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน เพื่อนก็ยังเมตตาแพรวานะคะ โดยการให้เงินแพรวานะคะสี่สามสี่ร้อยห้าร้อยอะไรก็ว่ากันไปหกเจ็ดร้อยบางครั้งนะทุกคนก็แล้วแต่โอกาสนะคะ เพื่อนให้นะคะแพรวาก็ ขอบคุณหลายๆนี่คือแพรวาบอกว่าการทำงานอยู่ในไทยทุกคนค่ะถ้าหากว่าเจ้าขยันขันแข็งนะคะขยันหมั่นเพียร คุณอยากทำงานจริงๆแล้วคุณอยากจะได้เงินจริงๆถ้าคุณมีความขยันมีความอดทน นะคะพี่น้องคุณมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานนะ ทำด้วยจิตใจจริงๆอ่ะแพรว่าเสือเลยพี่น้องคะ บ่ต้องรอศาสตร์นี่นะคะพี่น้องเออขอโทษค่ะพูดผิดไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ กรรมดีจะตามสนองคุณไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะชาตินี้เลยทุกคนค่ะเห็นตาเห็นทันตาเลยจริงๆนะคะทุกคนเห็นจริงๆเลยนี่เห็นไหมคะได้มาแล้ว สามพันแพรวาก็จะได้เป็นเก็บเก็บเอาไว้นะทุกคนส่งให้พ่อให้แม่ทางบ้านเพราะว่าตอนนี้แพรวาก็ ใช้เงินเยอะ <laughs> ใช้เยอะทำอะไร คือ แพรวาน่ะอยากจะสร้างบ้านนะทุกคนให้พ่อกับแม่เพราะว่าบ้านที่แพรวาสร้างแล้วพ่อกับแม่สร้างขึ้นมา ยี่สิบกว่าปีแล้วประมาณยี่สิบเจ็ด ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีอะ คือตอนนี้มันเริ่มพังแล้วทุกคนเพราะว่าปลวกมันขึ้นเยอะแพรวาก็เลยอยากจะสร้างให้พ่อกับแม่ใหม่ก็พูดง่ายๆก็คือสร้างเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็สร้างห้องอีกห้องนึงให้พ่อกับแม่ทุกคนก็คือเราก็อยู่กับพ่อ
โอ้โหเบิ่งปุ่นปวกกินเฮือนแพ้ว่า โอ้โห พี่ พี่ห้อยปวกกินจนเบิด โธ่ พี่พี่
พ่อกับแม่แล้วก็คือพ่อแม่ก็อยู่กับเรานะคะเพราะว่าน้องสาวของแพรวาหลายๆคนเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้คิดยังบ่ทันได้มีแผนการที่จะแบบ เมื่ออยู่บ้านนะพี่น้องคะแล้วก็ยังแบบเขายังเป็นวัยรุ่นเนาะอายุยี่สิบกว่าปีอย่างเช่นน้องรัฐนี่ก็เพิ่งจะจะอ่าสิบแปด สิบเก้าเองนะทุกคนน้องรัฐเนี่ยคือน้องสาวคนคนสุดท้ายนะ ในครอบครัวก็เพิ่งจะสิบกว่าปีเองสิบแปด สิบเก้าเองนะ อ่ะส่วนน้องคนที่สองนะที่ทำงานที่เชียงรายนะทุกคนก็เขาก็เพิ่งจะยี่สิบต้นๆนะเอาจริงๆก็เข้าเข้ามาที่ไทยตั้งแต่อายุสิบแปดปีเนาะตั้งแต่เริ่มทำงานได้นะทุกคน ก็ ก็มาอยู่ไทยก็ประมาณห้าปีและตอนนี้ก็จะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนะเขาก็ยังไม่มีแผนการที่จะอยากกลับบ้านนะแพรวาก็เลยคิดว่าเออถ้าหากว่าวันหนึ่งนะแพรวาทำงานอยู่ไทยอีกสัก อ่าแพรวาก็กำหนดไม่ได้นะทุกคนถ้าสมมติว่าตอนนี้แพรวายังทำไหวเนาะเราก็อายุสามสิบบวกแล้วนะเราคิดว่าเออเราทำไหวเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเราทำไม่ไหวล่ะน้องก็ยังไม่คิดอยากจะกลับไปอยู่บ้านเพราะว่าเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นเนาะเขาก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองแพรวาก็คิดว่าเออแพรวาก็ถึงวัยที่แพรวาก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองถึงจะไม่มีครอบครัวแต่เราก็ต้องสร้างทุกอย่าง ด้วยตัวของเราเองเราต้องสร้างทุกอย่างไว้เป็นของเราเองทุกคนอย่างเช่นแพรวาก็มีความฝัน อยากจะสร้างบ้านนะทุกคนเป็นของตัวเองก็เลยต้องขอบคุณเจ้านายขอบคุณในความขยันขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น เจ้านายของแพรวานะคะทุกคนนะคะก็เลยทั้งคุณย่านะทุกคนแล้วก็ทั้งน้องๆเนาะที่เมตตาแพรวารวมทั้งนะคะก็คุณ แม่เพนคุณพี่เกมนะคะที่เมตตาแพรวาเนาะที่แบบหางานให้และก่อนหน้านั้นนะทุกคนก็จะมีงานพิเศษนะที่แพรวาได้ไปทำในหมู่บ้านนี่แหละก็หลายๆคนอยู่นะทุกคนแพรวาก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาแพรวานะคะเมตตาแห่งแรงงานลาวคนนี้นะคะทุกคนเนาะก็คือนี่แหละแพรวาก็ พยายามนะทุกคนพยายามขยันพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่แพรวาจะทำได้นะแพรวาก็บอกเลยนะทุกคนว่าแพรวาก็บ่ได้แม่นเป็นคนเก่งบ่ได้แม่นเป็นคนขยันบ่ได้แม่นเป็นคนดีนะบางครั้งแพรวาก็ยังมีความมีการทำงานแบบผิดพลาดนะทุกคนก็ถามว่าถ้าเราผิดพลาดเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงพร้อมที่จะแก้ไขนะทุกคนแล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแพรวาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า แพรแพรวาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังถ้าทำอะไรแพรวาจะทำด้วย ใจจริงๆแพรวาจะพยายามคิดว่าตัวเองทำได้ เท่าที่ตัวเองทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้พยายามเต็มที่แล้วเรายังทำไม่ได้แพรวาจะไม่โทษคนอื่นแต่แพรวาจะ ถอยออกมาด้วยตัวของแพรวาเองว่าเออเราทำดีเท่านี้แล้วเราทำได้ได้เท่านี้เราก็ จะไปให้คนอื่นพอใจ ในแบบที่เราคิดว่าเราพอใจไม่ได้นั่นเองนะคะพี่น้องเนาะนี่เลยเลยคิดว่าเป็นเพราะเฮาคิดแบบนี้หรือเปล่าว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ก็เลยเฮ็ดให้แพรวาน่ะพ้อคนที่ดีๆนะทุกคนแล้วก็มอบโอกาสให้แพรวา เอาจริงๆนะถามว่าทำงานปัจจุบันนี้เหนื่อยไหม แพรวาไม่ปฏิเสธทุกคนว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขในการที่แบบว่าอย่างน้อยเรายังมีโอกาสที่ได้ทำงานถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำงานอยากจะมีเงินในเมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็ต้องทำเพราะว่าแพรวามองเห็นคนที่ เขารวยเขามีเงินแต่เขายังไม่หยุดที่จะทำงานเขายังไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองพูดง่ายๆเลยทุกคนค่ะ ขนาดเจ้านายของแพรวานะเขายังต้องทำงานหนักกว่าแพรวาอีก กว่าจะได้นอนนะตอนกลางคืนนี่ดึกมากไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่า อ่า คนที่มีพระคุณกับแพรวานะ ขนาดยกตัวอย่างเลยถ้าเปรียบเทียบนะเป็นคุณแม่เพนเนาะ คือเขามีเงินเยอะมากทุกคนแต่เชื่อไหมคะว่าแต่ละวันแกต้องออกไปทำงานทุกวัน แกจะแกก็จะได้หยุดอยู่บ้านแค่วันอาทิตย์แค่นั้นเอง ทุกคนค่ะหยุดแค่วันอาทิตย์อยู่บ้านชมวิวเขาก็ไปทำงานเหมือนกัน เนี่ยแล้วแพรวาก็คิดว่าแพรวาก็โชคดีแพรวาทำงานเหนื่อยจันทร์ถึงศุกร์ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เจ้านายก็ยังเมตตาให้แพรวาได้หยุดทำงาน ให้แพรวาได้พักผ่อน นี่ค่ะทุกคนค่ะคือคือเป็นความโชคดีแหละเออนี่แหละอย่างน้อยเราก็ได้ใช้แรงเราก็ได้ใช้พลังงานของเราในช่วงห้าวันแต่อีกสองวันนะวันครึ่งอ่ะเราก็ยังได้พักผ่อนแต่ถ้าหากว่าเราไหว เราก็ไปรับจ็อบพิเศษ ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ว่ากันไปทุกคนค่ะนี่เลย คือ บอกเลยค่ะ ถ้าคุณขยัน คุณมาอยู่ไทยคุณจะไม่มีวันตกต่ำถ้าคุณเป็นคนดีขยันซื่อสัตย์อดทนทำงานด้วยใจจริงๆมาอยู่ประเทศไทยพี่น้องคะมาทำงานอยู่ในประเทศไทยบ่มีวันที่จะ บ่รวยบ่มีวันที่จะบ่มีเงินนะคะพี่น้องคะโอเคเด้อจากคลิปนี้พี่นี้นะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะได้รับชมมาฟังแล้ว มีความคิดเห็นกันในใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะสบายดี